มาถึงจุดนี้เนี่ยเลิกนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลก อยากรู้กันไหม
อยาก
ว่าทำไมเพื่อนนักสร้างบารมีที่เป็นอดีตมนุษย์ ถึงชอบมานั่งนึกทบทวนบุญกันที่บริเวณด้านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์
ใช่ อยากรู้
ทั้งนั้นที่พื้นที่ในวัดก็มีอีกตั้งเยอะแยะ
ใช่
แต่ว่า
ทำไม
ทำไม ถึงต้องเลือกมานั่งทบทวนบุญกันที่นี่
ครับ
ถ้าอยากรู้ก็จะได้ขยายความให้ฟัง
อยาก
แต่ถ้าไม่อยากฟังก็จะได้ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่จะเล่าวันไหนกันดีนะ เอาวันนี้เหรอ โอเคโอเค นี่นะอ๋อนี่จ้ะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นช่องอื่นไปหมดแล้ว ที่เป็นเช่นนี้ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเหตุสองประการ ประการแรกนักเรียน
เพราะมีองค์พระธรรมกายประจำตัวนับล้าน มีองค์พระนับล้าน
ประการที่สอง
เป็นที่สั่งสมบุญ ประกอบงานบุญ
ฟังดีกว่า ประการแรก เป็นพระในสมัยที่ยังมีชีวิต เพื่อนักสร้างบารมีที่เป็นอดีตมนุษย์เหล่านี้เนี่ย ได้เคยศึกษาเรื่องราวในช่วง case study จากหลายๆเคสที่ผ่านมาว่า หลังจากที่เพื่อนนักสร้างบารมีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะมาเวียนประทักษิณรอบพื้นที่วัด รอบมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็จะมานั่งนึกทบทวนบุญอยู่ที่บริเวณด้านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
เมื่อแต่ละท่านได้ยินได้ฟังมาเช่นนั้นแบบตอกย้ำย้ำ ซ้ำๆ ก็เลยกลายเป็นภาพเป็นผังฝังอยู่ในใจว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองหรือหมายถึง ตาย
ครับผม
<laughs> ภารกิจสุดท้ายที่ทุกคนจะต้องทำคือ เดินทางมาที่วัดพระธรรมกายเพื่อมานึกทบทวนบุญ และก็มาสักการะมหาธรรมกายเจดีย์ก่อนกลับดุสิตบุรี นี่นะจ๊ะ เห็นไหมบุญเนี่ยเราถึงต้องทำทีๆบ่อยๆ แล้วก็ต้องทำเยอะๆอย่างบวชพระเราจะไปบวชทีองค์สององค์เนี่ย เราจะนึกทบทวนกันเมื่อไหร่จะครบแสน
สีก่อน
จะซีก่อนนะ แต่ละบวชทีละแสนนึกทีเดียว
โอ้
นี่นะแสนแล้วเห็นไหมจ๊ะ แล้วถ้าล้านล่ะโอ้ นี่นะ <laughs> ส่วนประการที่สอง นี่นะถ้าจะฉลองพุทธชยันตีนี่นะจ๊ะ นอกจากนั่งสมาธิแล้วซึ่งเป็นงานหลัก ทำตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญในวันนั้นนะจ๊ะวันตรัสรู้นะ ท่านอยู่ในเพศของนักบวชนะ บรรพชิต พระมหาบุรุษนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถัดไปเนี่ยถ้าเราจะฉลองพุทธชยันตี ก็คือจัดบวช ง่ายๆคือบวชสามเณร สักล้านรูป คือเอานักเรียนมาเนี่ยนะนักเรียนครูหรือผู้มีบุญทั้งหลายแม่ๆนี่นะจ๊ะ ไม่ต้องบวชพระหรอกเอาแค่บวชสามเณรเพราะมัน จะง่ายกว่าการบวชเป็นพระ และแค่10 วันเท่านั้น เพราะกำลังต้องเรียนหนังสือนี่นะจ๊ะเช่นบวชวันพฤหัส เอาเข้าวัด พฤหัสอบรมสัก 2-3 วันงี้นะ แล้วก็บวชสัก อาทิตย์หนึ่งเลย รวมแล้ว10 วันนี่นะ วันพฤหัสถึงวันเสาร์เสาร์ก็ลาสิกขาเตรียมตัวไปโรงเรียน วันอาทิตย์ เอาอย่างนี้น่าจะลงทัวร์นะถ้า10 วันเนี่ย ทั้งครูทั้งแรงต่างมาเลย แล้วเราก็จัดหลักสูตรเนาะ หลักสูตรให้ดีๆเลยใช่ไหม เบญจศีลเบญจธรรมบ้าง งี้เนาะ หรือ วัฒนธรรมชาวพุทธอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่ง่ายๆ ถ้าบวชเป็นล้านอย่างเงี้ย ซึ่งนักเรียนมีเกินล้านอยู่แล้ว มีตั้ง14 ล้านละมา1 ล้านนี่ไง นักเรียนนักครูแล้วไม่กี่วันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวแทนแต่ละครอบครัวต้องส่งตัวแทนมาบวชงี้นะ จึงจะเรียกว่าฉลอง พุทธชยันตี นี่นะจ๊ะคือฉลองวันแห่งชัยชนะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉลองทั้งทีเราจะไป มัวแต่พูดนั่นพูดนี่ทำไมนี่เนาะลุยก็ไปเลย และจัดเดินธุดงค์ด้วย เห็นไหม นี่นะ แล้วมีการโปรยกลีบดอกไม้ ดอกไม้อะไรก็ได้เพราะถ้าดอกกุหลาบอย่างเดียวเนี่ยมันแพง นี่นะ แพงหลายนะแล้วก็เอาดอกไม้หลายๆชนิดนะ ที่ไม่มีหนาม ที่ไม่แข็งไม่คม ที่นุ่มเนียนละมุนเท้าไง เดินสงบเสงี่ยมสง่างาม เพราะว่าสามเณรยังเดินธุดงค์มาได้แล้วโอ้โดยมีครูแก้วเป็นผู้นำ อย่างงี้ เริ่มรู้สึกเป็นรูปเป็นร่างพุทธชยันตีขึ้นนะ ประการที่สอง นี่อันนักเรียนสับสนหมดเลย ไม่สับสนนะ คือจะได้นึกถึงบุญได้ทีละล้านไง ดีไหม หรือโปรยกลีบกุหลาบที่โปรยทีละล้านลูกโอ้ ดีไหม อ๋อนี่ไงนี่ไง แล้วก็ หารือก่อน นี่ยกร่างยกร่างนี่นะ หารือ ประการที่สองประการแรกคืออะไรจ๊ะนักเรียน
ได้ฟังธรรมต่อต่อกันมาฟังแต่ธรรมต่อต่อกันมาเป็นความรู้อันใหญ่
เห็นไหมจ๊ะว่าการฟังต่อๆกันมา ความรู้ที่ถูกต้องและดีงามมันสำคัญมาก เป็นประโยชน์จะทำให้เมื่อถึงวันนั้นเราจะได้ทำได้ถูกต้องไง ใช่ไหมจ๊ะ ประการที่สอง ซึ่งถือเป็นประการสำคัญและเป็นประการหลัก นั่นก็คือ บริเวณจุดนี้เนี่ยหรือบริเวณมหาธรรมกายเจดีย์ ถือเป็นอู่แห่งทะเลบุญ ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ท่านเทพธิดาใหม่รวมถึงเพื่อนนักสร้างบารมีหลายๆคน ที่ตอนนี้เป็นอดีตมนุษย์ไปแล้ว หรือแม้แต่คนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ สามารถนึกถึงบุญทุกๆบุญได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง
อ๋อ
ดังนั้นในเวลาที่มีเพื่อนนักสร้างบารมีเสียชีวิตลง กระแสบุญในตัวที่แต่ละคนได้สั่งสมเอาไว้เนี่ย ก็จะดลบันดาลและดึงดูดให้ใจของยอดนักสร้างบารมีโดยส่วนใหญ่ ที่เสียชีวิตไปแล้ว รู้สึกอยากจะกลับมาที่วัดพระธรรมกาย และก็อยากจะกลับมาสักการะมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อนึกทบทวนบุญหรือภาพประวัติชีวิตอันงดงามในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ ก่อนที่ตัวเองจะเดินทางกลับไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสมกับกำลังบุญที่แต่ละคนสั่งสมเอาไว้ เพราะตรงนั้นเราได้บำเพ็ญบุญตรงนั้นตั้ง นักขนาดเลยนะหลายหลายบุญก็บริเวณตรงนั้น ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งยอดนักสร้างบารมีที่ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีโดยส่วนใหญ่ ก็จะได้กลับไปที่ดุสิตบุรีวงศ์บรมวิเศษเขตบรมศักดิ์บรมโพธิสัตว์กันทุกคนนะจ๊ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้กระแสบุญดึงดูดให้ เหล่ายอดนักสร้างบารมีที่เป็นอดีตมนุษย์ อยากกลับมานึกทบทวนบุญที่มหาธรรมกายเจดีย์นั้น ตอนนี้ก็เป็นเพราะพื้นที่บริเวณนี้ ถือเป็นอู่แห่งทะเลบุญซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางที่หมู่คณะของเรา ใช้เป็นสถานที่รวมใจในการประกอบพิธีสำคัญทาง ศาสนามาอย่างตลอดต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นพิธีจุดมาฆประทีป พิธีหล่อองค์พระธรรมกายประจำตัว พิธีบวชพระแสนรูปทำเป็นสามเณรนะจ๊ะ พิธีบวชบาสิกาแก้วนอ100,000 คน และที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้ก็คือพิธีหล่อรูปเหมือนหลวงปู่วัดปากน้ำด้วยทองคำซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่22 เมษายนที่ผ่านมา เป็นต้น นี่เป็นต้นเนาะ ตามทันไหมจ๊ะ และเมื่อมหาธรรมกายเจดีย์ถูกใช้ เป็นศูนย์รวมใจและเป็นจุดศูนย์กลางในการประกอบพิธีบุญสำคัญสำคัญ ทางพุทธศาสนา มหาธรรมกายเจดีย์จึงกลายเป็นอู่แห่งทะเลบุญที่หมู่คณะของเรา ทั้ง ที่เป็นอดีตมนุษย์ไปแล้วหรือแม้กระทั่ง ยังเป็นมนุษย์อยู่ ก็ จะนิยมมาอธิษฐานจิตและนึกทบทวนบุญที่มหาธรรมกายเจดีย์อยู่เสมอ ตามทันไหมจ๊ะ อย่างเราจุดประทีปบูชามหาธรรมกายเจดีย์ก็ ละแวกนั้น